การยกระดับคุณภาพการศึกษา ของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา หนึ่งจุดหนึ่ง ความเป็นมาและสภาพปัญหาปัจจุบัน การดำเนินการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา เป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามนโยบาย โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ มีความเข้มแข็งทางวิชาการ และมีความพร้อมในการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรมงานอาชีพและสุขภาพอนามัย จุดเน้นของโครงการโรงเรียนคุณภาพคือ พัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ตามบริบทของตนเอง ลดความเหลื่อมล้ำ ให้เกิดความเท่าเทียม และครอบคลุมทุกพื้นที่ ด้านการจัดการศึกษา สร้างโรงเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน มีอุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เน้นผู้บริหารและครูที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพให้กับผู้เรียน แนวทางแก้ปัญหาและพัฒนา หก องค์ประกอบ การบริหารเพื่อพัฒนาสู่โรงเรียนคุณภาพ ของโรงเรียนบ้านสบค่อม การพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านสบค่อมไปสู่โรงเรียนคุณภาพ มีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยมีแนวทางในการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับองค์กรตามกรอบแนวคิด และทิศทางการพัฒนา ดังนี้ สาม จุดประสงค์ และเป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ เป้าหมายเชิงคุณภาพ นักเรียนได้รับโอกาสการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และเป็นธรรม โรงเรียนมีความเข้มแข็งทางวิชาการ โปร่งใส ท้องถิ่นมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน และพัฒนาโรงเรียน กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ด้านผู้บริหารสถานศึกษา และคณะกรรมการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการเตรียมความพร้อม ศึกษาแนวคิด ระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง สร้างความตระหนัก และจิตสำนึกแก่บุคลากรให้เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมคุณภาพ ในการปฏิบัติงาน ส่งเสริม สนับสนุนให้บุคลากรในสถานศึกษามีการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถ มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ กำหนดนโยบาย โครงสร้างบทบาทหน้าที่ของบุคลากรในสังกัด ด้านครู มีการเตรียมความพร้อม ศึกษาแนวคิด ระเบียบ กฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นเดียวกับผู้บริหารสถานศึกษา จัดทำระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง ร่วมกำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการดำเนินการ จัดการเรียนรู้และกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา และหน่วยการเรียนรู้ และประเมินผลตามสภาพจริงรวมทั้งปรับปรุง และพัฒนาวิธีสอนจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น มีการประเมินสรุปผลการจัดการเรียนการสอนและการดำเนินงานตามแผนงานโครงการเป็นรายงานประจำปี ด้านนักเรียน มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ของตนเอง เพื่อให้รู้จักการวางแผนพัฒนาระบบการคิด การแก้ปัญหาและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในตัวผู้เรียนตามสภาพจริง มีส่วนร่วมและให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษารวมถึงการแสดงความคิดเห็น ด้านท้องถิ่นและชุมชน มีการจัดทำระบบข้อมูลสารสนเทศเพื่อร่วมกันกำหนดนโยบาย เป้าหมาย มาตรฐานการศึกษาตามสภาพจริงของท้องถิ่น ร่วมส่งเสริมนักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษาให้มีการพัฒนาอย่างมืออาชีพ รวมทั้งสนับสนุนสื่อและอุปกรณ์จากแหล่งในชุมชน ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สอง ผู้บริหาร ครูและบุคลากร มีความพร้อมความสามารถในการบริหาร สาม เป็นโรงเรียนมีคุณภาพเข้มแข็งทางวิชาการและโปร่งใสในการดำเนินงาน สี่ ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม ห้า ได้รับหนังสือรับรองว่าได้รับการการประกันคุณภาพภายนอกปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง ผู้บริหารใช้การบริหารตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เสริมแรงครูเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ จัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างครูกับนักเรียน มอบหมายงานให้ตรงกับความรู้ ความสามารถบุคลากร และผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องสองนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในองค์ความรู้ตามระดับชั้น มีความมั่นใจกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม และให้เกียรติผู้อื่น ใช้กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ และแก้ไขปัญหาที่หลากหลาย มีความรับผิดชอบ และปฏิบัติได้ตามระเบียบ มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย